มามามาเลขเข้ามา ผลไม้แปลกหาแหลกยากนะคะ นี่ทั้งหมดนี่มีเจ้าของแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นแต่ละสายพันธุ์นะคะ ไว้อิสราเอลนะคะ ลูกสีเขียวๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น LSU Girl นะคะ ลูกสีเหลืองใหญ่มากนะคะ แล้วก็จะมี เหมยเลยย่านะคะ นี่นะคะ เหมยเลยย่านะคะ ไว้อิสราเอลนะคะ คล้ายๆกันเลยนะคะ ผลสีเหลืองสีเขียวใกล้ๆเคียงกันนะคะ มะเดื่อฝรั่งนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆต้องหาชิมทีละอย่างสองอย่างนะคะ กล้วยขนาดเป็นคนขายยังงงไปหมดเลยนะคะเนี่ย <laughs> นี่เราก็เลือกผลฉ่ำๆนะคะ ล้างน้ำก่อนนะคะ เขาจะมียางมีฝุ่นเกาะที่ผิวนะคะ นี่อร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์แบล็กแจ็คนะคะ แบล็กแจ็คจะผิวเขาจะอ่อนมากนะคะ เปลือกบางนะคะ นิ่มนุ่มลิ้นดีจังนะคะ อันนี้คุโรมิสึนะคะ ผลเขาก็จะมีขนนิดๆนะคะ สักๆนะคะ แต่ก็ข้างในอร่อยหวานฉ่ำติดเบอร์รี่นะคะ กล้วยก็จะมาดูผลที่ผิวที่ไม่สวยขี้เหร่ขี้เหร่นะคะ ล้างน้ำนะคะ แล้วก็ชิมนะคะ เพราะลูกฉ่ำมากนะคะ บางทีก็ส่งไปไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะเละนะคะ แต่จริงก็อยากให้ชิมฉ่ำๆนะคะ หวานมากนะคะ ฉ่ำๆน้ำเยิ้มๆนะคะ อันนี้เป็นไวท์อิสราเอลนะคะ ไวท์อิสราเอลนี่กล้วยก็ชอบมากๆนะคะ ข้างในนะคะ อร่อยมาก นี่ล้างน้ำก่อนนะคะ เอาฝุ่นกับ ยางนะคะ ค่อยๆออกนะคะ นี่ผลแตกนี่คือแบบ อร่อยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ดูไส้ข้างในนะคะ หวานน้ำผึ้งเลยนะคะ ไว้ อิสราเอลนะคะ เปลือกเขาจะ หนาๆนะคะ เปลือกเขาหนานะคะ โอ้โห ดีต่อการจัดส่งต่างจังหวัดมากๆเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าผิวเขาจะถลอกยากมากนะคะ แล้วข้างในก็อร่อยด้วยนะคะ ไว้อิสราเอลนะคะ เป็นผลไม้ที่น่าปลูกขนส่งต่างจังหวัดได้นะคะ ลูกดำๆยาวๆนี่ก็จะเป็นซิก้านะคะ สองสายพันธุ์นะคะ ที่จะเอามาชิมให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูนะคะ ก็ข้างล่างนี่ผล ตึงๆนะคะ ที่มือก็จะเป็นสวีทมันนี่นะคะ นี่ซิก้าหวานมาก อร่อยมากเลยนะคะ หวานหวานหวานจริงๆนะไม่บอกไม่ถูกนะคะ อร่อยทุกสายพันธุ์เลยนะคะน่าหามาปลูกนะคะ นี่สวีทมันนี่นะคะ อันนี้สวีทมันนี่ โอ้โห ชื่อก็พยายามจะเรียกให้ถูกนะคะ อร่อยจริงๆนะคะ ชิมโชว์พี่ๆเพื่อนๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะทยอยจะส่งไปแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่รอนะคะ ทุกบ้านเลยนะคะ ที่รอคอยได้นะคะ ไม่ปล่อยให้รอเกินเดือนนะคะ ผลไม้เขาจะทยอยสุกด้านล่างนะคะ ขึ้นบนนะคะ บางทีฝนตกบ้างอะไรบ้างก็ชะงักจะนิ่งๆนิดนึงนะคะผลไม้สามารถเก็บได้วันเว้น2วันเว้น3วันนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนที่รอได้นะคะ ได้ชิมแน่นะคะ รอหน่อยอร่อยแน่นะคะ นี่กำลังจะจัดส่งไปแล้วนะคะ เดินทางไปแล้วนะคะ อย่างว่านะคะ ผลไม้นะคะ จะไล่สุกนะคะ ตั้งแต่ด้านล่างขึ้นบนนะคะ ไม่สามารถที่จะสุกพร้อมกันได้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆก็จองคิวเข้ามาได้นะคะ ได้ตลอดนะคะ ไม่นานนะคะ ไม่นานเกินรอแน่นอนนะคะ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่รอนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไม่นานได้ชิมแน่นะคะ รออีกนิดนึงนะคะ ได้แน่นะคะ เพราะตามคิวนะคะ มีแต่คนอยากชิม เพราะเป็นผลไม้แปลกที่หาแหลกยากมากจริงๆนะคะ <laughs> ลองชิมดูได้เลยนะคะ ผลมะเดื่อแล้วก็มีสรรพคุณมากมายเลยนะคะ มีไฟเบอร์วิตามินโอ้หลากหลายนะคะ นี่คุโรมิสึนะคะ ผิวจะออกมีขนนิดๆนะคะสากๆผิวดำๆแต่ข้างในอร่อยติดเบอร์รี่มากเลยนะคะ คุโรมิสึก็อร่อยมากๆ แล้วก็สามารถจัดส่งต่างจังหวัดได้ดีนะคะ นี่ไว้อิสราเอลนะคะนี่หนังเหนียวมาก <laughs> ไว้อิสราเอลฉ่ำน้ำผึ้งอร่อยมากนี่เยิ้มเลยนะคะเนี่ยอยากให้พี่ๆเพื่อนได้ชิมแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ถ้าทุกคนไม่ดราม่านะคะ จะจัดส่งให้แบบนี้เลยนะคะฉ่ำๆนะคะ อันนี้นะคะสวีทมันนี่นะคะ สีเหลืองนะคะ ผลใหญ่มากนะคะ แล้วก็เหมยลิย่านะคะนี่ดูไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คุโรมิสึนะคะ นี่นะคะฟิโกเปโตอย่างเงี้ยนะคะ ลูกคล้ายๆกันผิวขี้เหร่ขี้เหร่นี่เป็นสายพันธุ์ของเขานะคะ แล้วลูกเล็กลูกใหญ่นี่เป็นสายพันธุ์นะคะนี่เล็กๆเล็กอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยอยากให้ชิมเลยนะคะ นี่นะคะ ลูกเล็กก็เป็นสายพันธุ์ของเขาเหมือนกันนี่ลูกยาวๆนี่นะคะ นี่ฉ่ำๆเลยนะคะ สองลูกนี้ก็คนละสายพันธุ์นะคะ แล้วก็ไว้อิสราเอลนะคะ เยอะมากเลยนะคะโอ้ยนี่เหมือนน้ำผึ้งเลยนะคะแหมน่าเลียมาก <laughs> ทุกอันนี้ก็จะเป็น BNR นะคะ ลูกลายๆนะคะ สวยมากนะคะ สุกแล้วก็ลายก็จะหายไปนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ คัดไว้ให้ลูกค้านะคะเดี๋ยวคัดสวยๆส่งไป อันนี้จะเป็นยางเขานะคะ ไม่ใช่ลานะคะ จะเป็นยางติดไปนะคะ ที่ผิวเขานะคะ แบ็คแจ็คนะคะ ผิวเขาจะบางมากนะคะ ก็มีถลอกปอกปึกไปมาก ก็อยากให้พี่ๆได้เพื่อนๆได้ชิมนะคะ อันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ